อาศัยตีสุ่มเอาครับ ตีสุ่มแล้วก็โดนครับผม นะครับ ตีสุ่มก็โดนครับ ตีสุ่มก็โดนครับ นี่ครับ เอส ทู ครับผมเก็บครับตอนนี้ โอ้โหตัวนิดนึงครับแต่แรงเยอะมาก ดินทะยางหลุดเลย นี่ครับ เอส ทู ครับผมสีส้ม นี่ครับปลาช่อน สายปอกๆก็โดนครับ เรียบร้อยดีครับ หลุดครับต้องตะคุบเอาครับสายใหญ่ เอส ทู ครับผม ไม่ตะคุบไม่ได้ครับไซส์นี้ วัดขึ้นมาหลุดข้างบนครับผม อ๋อ หัวไปโดนอะไรมาครับเนี่ย โอ้ยรอยโดนยิงมาครับผม ครับผม ขนาดหัวโดนยิงมาครับผมเนี่ย รอยหัวโดนยิงมาครับผม สุดยอด นี่ครับ หิวครับผมกัดซอกัด กกยาง เอส วัน เอส ทู ครับผมพูดพูดพูดถูกพูดผิด เอส ทู สีส้มครับผม นี่ครับ วัดขึ้นมาเมื่อกี้ครับหลุดอยู่ข้างบนครับผม หมดแล้วปากเปิก ครับผมไม่หนีบแล้วครับผม เก็บแล้วครับผมเดี๋ยวหลุดครับ รอยโดนยิงมา gripper ก็หนีบ ปากขาดหมดเลย ฝากไว้ด้วยครับ เอส ทู สีส้ม ของน้านัทครับผมสุดยอด